มาครับผมของแซ่บของเราวันนี้นะครับ เป็นหมูย่างน้ำตกนะทุกคนนี่ หอมหมูย่างมากครับน่ากินมากไม่ใช่เนื้อเป็นหมูย่างนะครับ น่ากินมากครับ ไปครับผม ครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปกินแซ่บๆนะครับผมที่ช่องทางเพจ Facebook ติบข้าวใหญ่นะครับ YouTube ติบข้าวใหญ่แล้วก็ TikTok นะครับผมติบข้าวใหญ่ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดถูกใจหรือว่ากดติดตามทั้งสามช่องทางของผมด้วยนะครับผมมาทุกคนบอกเลยวันนี้อย่างร้อน <laughs> กินเขาเพื่อครับผมมือนี้ เขาเศร้าครับเขาเศร้าแต่ตอนนี้อันนี้เที่ยงนะ <laughs> เป็นข้าวเที่ยงเด้อมาครับผมเป็นเมนู น้ำตกเอ้ยหมูย่างน้ำตกนะครับผมบอกเลยว่าหมูหอมมากครับผมไป ที่ขาดไม่ได้ครับ นี่เลยข้าวเหนียวคือเราครับผม ได้อันนี้มาด้วย นี่นี่นี่ อยากกินไหมคือสิอยากกินไหมครับนี่น่องไก่น่องไก่ <laughs> มันเข้ากันปะอ่ะเข้าหมดแหละน่องไก่แบบอย่างหอมทุกคนไก่ทอดหาดใหญ่เหมือนเดิม <laughs> มาครับผมเตรียมกับข้าวกับปลานะครับผมของกินแซ่บๆที่ทุกคนอยากกินนะครับผมมานั่งกินไปพร้อมๆกันนะครับเราแล้วกะไปครับผมโอ้หิวข้าวแห้งครับผมมือ หิวข้าวคือเก่าแหละ อืม เดี๋ยวใส่น้ำก่อน <laughs> โอ้ มาครับ ใส่ว่า ข้าวเป่งๆเลย นี่ อืมเป็นเนื้อหมูย่างนะครับย่างน้ำตกหมูย่างน้ำตกเป็นหมูติดมันนะทุกคน เหมือนเขาจะเอาหมูแบบว่าสันคอมาทำ น่ากินมากมาครับผมแซ่บ อืม แซ่บเพื่อครับผม อืม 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 วันนี้วันที่อืมที่ผมถ่าย สิบสามนะครับสิบสามเมษายน ต้อนรับสงกรานต์นะครับผม งั้นก็สวัสดี วันสงกรานต์นะทุกคนหลังจากที่ ไม่ได้เล่นกันมานาน ทุกจังหวัดก็น่าจะเขาน่าจะให้เล่นปกติ อยู่แล้วเนาะก็ เล่นกันอย่างปลอดภัยกันด้วยนะทุกคน ผมกับบ่ได้เล่นดอกเด้อ <laughs> มันสิเป็นแบบว่าฮอนแดนไหม อืม ใส่ไก่ทอดได้บาทนะ อืม อืม โอ้น้ำตกหมูแบบได่กานขนาดเลยครับ อืม อืม ตอนนี้ทุกคนที่แบบว่ากลับบ้านนะครับ ตามต่างจังหวัด ก็น่าจะถึงบ้านกันทุกคนแล้วเนาะป่านเนี้ย โอ้ยอยากกลับอยู่เด้ ก็บอกว่าลมไม่ไหลนะ เอาไว้ถูกละ กลางสงกรานต์ครับผม ก็คือข้าวเหนียวมาน้อยเกินเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ อืม อืมเนื้อไก่ครับ มา อย่างสีเลยครับ ข้าวเหนียวซิเมอร์ล่ะ ใส่อย่างนี้เลย บอกเลยว่าตอนนี้ ท่านได้อาบน้ำทุกคน <laughs> ตื่นมากอะแบบว่าหิวเข่าวนะหิวเข่าวแห้งครับ จัดเลย ลาบน้ำตก <laughs> อืม หน้าแบบ ยังไม่ทาแป้ง ข้าวเหนียวกับมือละ อืม อืม โอ้ข้าวเหมือนนะ <laughs> ข้าวเหนียวหมดทุกคน จับแต่กลับเลยเลยแหละ โหเอา ซื้อมาแค่ห่อเดียวเอง อืม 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 ไป โอ้กับแสบเพื่อเขาครับมือนี้ครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็วันที่ สิบสาม เมษายนก็สวัสดีต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ นี่เป็นวันแรกของทุกคนเนาะที่ได้หยุด หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้หยุดนะครับ ไม่ได้กลับบ้านก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาไว้นู่นแหละ หลังสงกรานต์กลับวันไหนก็ได้แหละ เอาตามจริงนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามทั้งสามช่องทางนะครับ ทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับผม แล้วก็ TikTok ติบข้าวใหญ่นะครับ เป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ติบข้าวใหญ่ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามทั้งสามช่องทางเลยนะครับผม เจอกันในคลิปต่อไป